อะไรวะ พี่เจียงเป็นอะไรไป ฉันถูกคนโจมตีเลยสิ ที่นี่จะมีคนมาจากไหนสงสัยพี่จะไปชนกับตัวเองละมั้ง พวกอ๋อ พี่เฉียงพี่ทำอะไรฉันเพราะฉันพูดความจริงไม่ได้นะ ฉันไม่ได้ทำ พวกนายสองคนหุบปากไปซะ มีคนแอบโจมตีพวกเราอยู่ในที่ลับ ฮะ แต่ตัวอยู่ในที่ลับพวกเราอยู่ในที่แจ้งพวกนายรีบปิดไฟฉายให้อีกฝ่ายมองไม่เห็น ฟุบ โทษทีแต่การพวกนายมันไม่จำเป็นต้องใช้แสงสว่างหรอกนะ <laughs> เมื่อกี้แค่วอร์มร่างกายตอนนี้ถึงจะเป็น ฟุบ การลงโทษที่พวกนายรังแกเด็ก ปัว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 อ๋อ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  อืม อืม ฮะ เอาไปสิ นี่มันโยโย่ของผมนี่คุณเอาไปตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> ชื่อ นี่คือความลับระหว่างพวกเราทั้งสองคน ไปกันเถอะฉันจะไปส่งนาย เป็นอะไรไป ขอบคุณนะครับ ยังมีเรื่องอื่นที่อยากพูดไหม เรื่องเสื้อผ้าผมไม่ได้เป็นคนทำพังผมรู้ว่ายังไงพี่ก็ไม่เชื่อ ฉันเชื่อนาย พี่เชื่อเหรอครับ รอยกัดที่อยู่ที่เสื้อผ้ามันเป็นรอยกัดของสัตว์ <laughs> ยิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือเมื่อกี้ฉันเห็นแมวตัวหนึ่งคาบหลอดสีทองก็น่าจะเป็นเครื่องประดับจากบนผ้า ได้ยินมาว่ามีสัตว์บางประเภทชอบสิ่งของที่มีแสงแวววับไม่แน่ใจกรงของมันอาจจะสะสมของพวกนี้ไว้เป็นกองก็ได้ ว่าแต่ตกลงเกิดอะไรขึ้นนายอยากจะบอกอะไรกับฉันไหม วันนี้ตอนกลางวัน เมียว อ้า เมียว เมียว แกคายออกมาซะ เกลก เมียวเมียว ได้ยินว่ามีคนมานะก็เลยหลบเข้าไปอยู่ในตู้งั้นเหรอ ครับ ผมกลัวพี่ไม่เชื่อผมแล้วบอกว่าผมเป็นคนทำ <laughs> จะเชื่อหรือไม่เชื่อมันเป็นเรื่องของคนอื่น ขอให้พูดความจริงแล้วก็ไม่รู้สึกละอายในใจในการตรวจสอบตนเองแล้ว ผมกลัวมากเลย ไฟก็เสียเมื่อขนาดนั้นประตูก็เปิดไม่ออก มีคนไม่ดี2-3 คนจับผมเอาไว้ ผมคิดว่าผมจะตายแล้ว <laughs> ไม่ต้องร้องนะ เสี่ยวยูเตียนกล้าหาญมากที่วิ่งออกมาเองได้ คนไม่ดีโดนจับตัวไปแล้ว พวกเขาทำร้ายนายไม่ได้อีกแล้ว พี่ครับ พี่ วันต่อมา ช่วยด้วย ในสุดก็มีคนมาแล้ว รีบช่วยพวกเราเร็วเข้า นั่นใคร พ่วงกับเลยมีคนตัดสายไฟ ไฟในกล้องวงจรปิดก็ดับถ่ายอะไรไว้ไม่ได้เลยครับ ข้างๆ3คนนี้แบบคนที่น่าสงสัยอยู่กองนึง แต่ฉันได้ตรวจสอบอุปกรณ์และเครื่องมือดูแล้วไม่มีอะไรเสียหาย ฉันสงสัยว่ามีคนเข้ามาขัดขวางพวกเรา ตกลงใครกันแน่ที่จับตัวพวกเขาไว้ ผีหลอกผีสาวผ้าขาวจับพวกเราไว้ อุปปากอะไรกันวะ คนคนนั้นเป็นผู้หญิงแท้ๆ นั่นก็คือหวังเจียง ไหลเซียว คุณคงลืมไปนานแล้วสินะ ผมถูกคุณไล่ออกจากกองถ่ายละคร เลี่ยงติดแบล็คลิสต์ในวงการอีก ผมไม่แก้แค้นคุณ แล้วใครจะมาแก้แค้น นั่นเป็นเพราะนายกระจอกแอบรับเงินสินบนเอง แกะดำอย่างนายก็ควรจะถูกกำจัดออกไป ครั้งนี้ถือว่าโชคดี เจอคนเก่ง เลยซู คุณอย่าดีใจไปหน่อยเลย คุณจะต้องมีวันที่ล้มสักวัน ไม่คิดเลยว่าหวังเฉียงจะกล้าแก้แค้นอาจารย์เลยได้ขนาดนี้ โชคดีที่พวกเขายังไม่ทันได้ลงมือทำอะไร ไม่งั้นละครเรื่องนี้ต้องช้าไปอีก พวกเธอคิดว่ามีจอมยุทธคนไหนมาช่วยพวกเรา มาสายขนาดนี้เธอรู้ไหมว่านี่กี่โมงกี่ยามแล้ว ยังไม่ได้เริ่มถ่ายไม่ใช่เหรอคะ ก็เพราะเกิดเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นอย่างไงล่ะ ไม่งั้นเธอก็มาถ่ายช้าสินะ เสี่ยวยูเตียนนายอย่าไปกลัวเธอ นี่ปู่เลยอยู่ทั้งคน อย่าคิดว่าเธอจะรังแกนายได้ ยิ้มอะไรจึงมีหน้ามายิ้มอีกเหรอ เอ้ยแย่แล้วเมื่อวานพี่สาวยิ้มแบบนี้ แล้วก็จัดการคนสารเลวสามคนนั้น คุณปู่เลย คุณปู่ไม่ต้องพูดแล้วครับ เสี่ยยูเตียนนายคอยดูแล้วกัน ปู่เลยจะคอยช่วยนายสั่งสอนเธอเอง ไม่ผมไม่ต้องการ <laughs> คุณปู่เลยผมกำลังช่วยคุณปู่อยู่นะ ปิ้ง เอ้ยคุณปู่เลยผมปวดท้อง โอ๊ย เรียกหมอมาเร็วเข้า หมอเหรอ เออไม่ต้องแล้วครับคุณปู่เลยผมหายแล้ว ฮะ เมื่อวานตอนเย็นเธอไปอยู่ไหนมาเหรอ ฉันนอนหลับตั้งแต่หัวค่ำแล้วล่ะค่ะ พวกเขาพูดว่าเป็นผู้หญิงชุดขาว <laughs> คุณคงไม่สงสัยในตัวฉันใช่ไหม ฉันอยากจะมีฝีมือดีๆแบบนั้นจริงๆแล้วล่ะ เธอไม่ก่อเรื่องวุ่นวายก็ดีแล้ว เสี่ยวจูนายอย่าไปหาเรื่องเธอเลย เฮ้ย คุณเสี่ยรัน มีพัสดุของคุณกรุณาเซ็นรับด้วยครับ พัสดุเหรอ เธอเห็นว่ากองถ่ายละครเป็นอะไรกัน ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เธอจะมาขายของนะ ลุงเลยใจเย็นก่อนสิ ปิดกองตั้งนานขนาดนี้ ถ้าลืมพวกของสำคัญ ตอนเนี้ยจะส่งมาก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ทางที่ดีที่สุดอย่าให้ฉันเห็นว่าเป็นเสื้อผ้านะ คือ เป็นเสื้อผ้าแล้วจะทำไม ก็จะโยนทิ้งอย่างไงล่ะ จะโยนทิ้งเหรอคะ หมดคำจะพูด เสื้อผ้าของหลิวซาน ได้มาแล้ว พระเจ้าเนื้อผ้านี้เป็นของที่ซัว36เนื้อผ้าที่ดีที่สุดแห่งความฝันของอุตสาหกรรมเสื้อผ้า มีจำนวนน้อยมากทำจากไหมไฮแลนด์ที่อยู่ในป่า ม่านฝีมือการทำด้วยความประณีต36 ขั้นเนียนนุ่มละเอียดยืดหยุ่นเป็นพิเศษ นอกจากนี้ยังเพิ่มผงเฟอร์กินและเพชรแฮมิลายเรืองแสง ฉันเห็นเนื้อผ้าอยู่ในพิพิธภัณฑ์เพียงเท่านั้นในที่สุดก็ได้จับมาแล้วโชคดีจริงๆ เสื้อผ้าจะใช้เงินแท้และเพชรแท้ก็ไม่รู้สึกอะไรเลยฉันจะบินแล้ว จะใส่จริงๆนะเหรอฉันอยากจะเก็บมันเอาไว้ เขาแค่เสื้อตัวเดียวเท่านั้นเอง ใครส่งมาเหรอ แฟนคลับคนหนึ่งที่ไม่ยอมเปิดเผยตัวตนครับ ว้าว แฟนคลับของคุณอลังการจริงๆงั้นแหละ เสแสร้งแกล้งทำ เธอเป็นคนซื้อเองแน่ๆสมรู้ร่วมคิดกับผู้ช่วยคอสตูมเธอสร้างเรื่องหลอกลวงนี้ขึ้นมา เกลียดอันจอมปลอม